สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคอหวยนักเสี่ยงโชคทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยอยู่ในขณะนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ ติดตามแนวทางของอาจารย์นอตตี้แล้วก็แนวทางของแอดเจฟองเบียร์นะครับ ส่วนของอาจารย์นอตตี้นะครับ ก็เข้า 95 ตรงๆนะครับแล้วก็ของเจ๊ฟองเบียร์ก็ 95 ตรงๆแล้วก็เลขธูปของเจ๊ฟองเบียร์ก็ 37 แตกตรงๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกที่สมหวังด้วย ส่วนเพื่อนๆสมาชิกที่ผิดหวังนะครับก็ไม่เป็นไรครับสู้ๆงวดหน้ายังมีนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะนำพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดูข้อมูลแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นอตตี้แล้วก็ของแอดเจฟองเบียร์นะครับงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ ก่อนที่จะนำพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมข้อมูลก็ฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ YouTube ช่องคนแชร์หวยด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นดูชุดนี้กันก่อนเลยนะครับของแอดเจฟองเบียร์ครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ วันนี้นะครับเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 ฟัน 4 นะครับวิ่งรูด 4 กับ 5 ฟัน 4 เจาะ 2 ตัวก็ 43 49 53 57 เม็ดเดียว 42 742 นะครับเม็ดเดียว 42 742 นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของแอดเจฟองเบียร์นะครับ แล้วเราก็ไปต่อกันที่แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นอตตี้กันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ไปฟังแนวทางจากอาจารย์นอตตี้กันเลยครับ
โอเคครับลาวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ลาวขึ้น686นะครับดู686นะครับ68
กำลังดูลาวนะครับ
66นะครับ68 66นะครับซื้อได้อย่างนี้เลย68 66 62อะไรประมาณนี้นะครับ69ด้วยก็ได้นะครับ เราไปเอาชุดเต็มลาวนะครับลาวรูด6ฟัน6วิ่ง6ครับลาวรูด6วิ่งรูด6วิ่ง6ฟัน6ครับ นะครับ68 66 62 63 65แล้วก็69ครับฟังอีกครั้งครับ68 66 62 63 65แล้วก็69ครับ3ตัวมี686 682 689 686 682 689อย่าลืมตัด86 82 89เล่นด้วยก็เอามาจากทูปปู่นั่นทูปปู่ขึ้น86 686เนาะขอให้ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครเข้าห้องพีรอหน่อยนะตอบช้านิดนึงครับวันนี้ครับสวัสดีครับ